ข่าวด่วนวัดประสาทวิถีนิวส์
ขณะนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ให้นักเรียนทุกคนออกมารวมตัวกันที่จุดรวมพลณเวลานี้เลยค่ะ
โรงเรียนวัดประสาทวิถีซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว โดยให้ความรู้แก่นักเรียนในการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ถ้าหากนักเรียนอยู่ภายในอาคารให้รีบออกจากอาคารหรือจุดที่สามารถถล่มได้ และให้มาอยู่ในจุดรวมพล ถ้าหากนักเรียนอยู่ภายในอาคารเรียน ให้วิ่งลงทางบันได โดยให้ยกมือป้องกันศีรษะไว้เพื่อป้องกันวัตถุที่จะมากระทบกับศีรษะ ซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อศีรษะ ถ้ากรณีที่แผ่นดินไหวไม่ถึงขั้นรุนแรง ให้นักเรียนรีบหมอบลงใต้โต๊ะที่มีความแข็งแรงและปลอดภัย